ไม่รู้เด้อโอ้พี่เน่งพี่เน่งพี่เน่งทำไงพี่เน่งมาดูสิ พี่เน่งเอ้ยน้องตาลงแล้ว ลงมาเลยเร็วเร็ว
ยังไม่ลงนี่
ลงไม่ได้สิ
ลงได้แต่ยังไม่อยากลง
ลงไม่ได้อะ ยังไม่เคยลงไงเคยจะขึ้นไปครั้งแรก จะลงยังไง เร็วก็ขึ้นได้แล้วค่ะ จะลงได้ไหมหนอตกลงมาเนอะ น้องเบอร์ พี่เขาหลับหมดแล้วน้องเบอร์ขึ้นตรงนี้ค่ะไต่เสื้อขึ้นไปเลยค่ะนี่นี่นี่ดิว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  มาเลยค่ะลงเองเลยค่ะ โบลงได้ไหมคะ ลงได้เปล่า ตกมาไม่รู้เด้อโอ้พี่เน่งพี่เน่งพี่เน่งทำไงพี่เน่งมาดูสิ พี่เน่งเอ้ยน้องตาลงแล้ว คว้าใหญ่เลยน่ะ โบลงมา ลงมาเลยลูกลงมานี่เกาะไอ้นี้ลงมาเนี่ยอยากที่ขึ้นไปน่ะ
หนูยังไม่อยากลงอะมี่
มันอยากลงแล้วมันไต่ไต่ไต่มือล้วงล้วงล้วงอะไรมันน่ะ
หนูกำลังเรียนรู้ไง
เดี๋ยวสักวันมึงทะลุหลังคากลับมาไม่เจอลูกก็ทะลุหลังคาไปเนี่ย เจนว่าแสบนี่แสบกี่เดือนแสบแล้วเนี่ย เจนเล็กๆยังไม่ขึ้นปีนอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้เล่นหาง เดี๋ยวก็ตกลงมาหรอกเนาะ
หนูชอบเล่นหางตัวเองไง
โอ้ละเนาะนางเอ๋ยเจ้าบ่เคยคิดดังนี้บ่โอ้ อย่าทำดังนี้ดังนี้ดังนี้
ไม่ร้องเพลงอะไรหรือ
ร้องเพลงโอละเนาะนางเอ๋ยเมื่อกี้อยู่ยูทูบอยู่ <laughs> โอละเนาะนางเอ๋ย ข้าบ่เคยเห็นแมวอะไรอย่างนี้
แมวอย่างนี้มันเป็นไงอะ
แมวอย่างนี้มันก็ซนนี่
เก่งไง
ดื้อดิ
ก็หนูเก่ง
สี่ทุ่มเลยจะปีนหลังคาตู้บ้าแล้วมั้ง
หนูเก่งหนูเรียนรู้ไว
ต้องเรียนรู้เลยเวลาเนี้ยมันจะนอนอย่างเดียวแหละไอ้โบ
รีบนอนทำไมอะนอนทั้งวันเลยว่าอยากเล่นเนี่ย
ทั้งวันเนี่ยนอนทั้งวัน นี่นอนทั้งวัน ลงมาโบ
น้องโบนอนบนนี้ได้ไหมมี่
นอนบนนั้น จะปิดไฟแล้วมืดมองเห็น
ปิดเลย
ตกมาขาหักท้องแตก
น้องโบไม่กลัว
กินทุกๆสามนาที
น้องโบหิว
ตะกะ
น้องโบหิวบ่อย
ลงยังไง ขึ้นได้ลงไม่ได้อีกโดดมาเนี่ย โดดมา อย่ามัวลีลา <laughs> เงินคอมองดูที่เนี่ยตัวอะไรอยู่ในกระจกเนี่ยมันถ่ายสองตัวเนี่ยมันมีสองตัวอยู่ในกระจก
หนูยังไม่อยากลงนะมี่
นอนแห้งอยู่นะกูไม่เอามึงหรอก โบ โบยบานมาใครก็ไม่เอาก็มึงละ ไอ้นุ่นมันไปนอนหลังบ้านแล้วพี่มึงน่ะ ง่วง นอน ตัวเปียกอยู่นั่นหัวแฉะอยู่นั่น ลงมาเลยเร็ว
ยังไม่ลงนี่
ๆลงไม่ได้สิ
ลงได้แต่ยังไม่อยากลง
ลงไม่ได้อะ ยังไม่เคยลงไงเคยจะขึ้นไปครั้งแรกไงลงยังไง ลงไงบอกสิ
ไม่รู้ยังไม่คิดคิดไม่ทัน
เปลี่ยนจะทะลุไปนู่นอีกอะ ไอ้ทุ่มแล้วมึงลงมาลงอยู่แม่มึงรู้น่ะขี้แตกเยี่ยวแตกมึงรู้น่ะใครเช็ดอีกอะ
แม่ไงแม่เอากระบะทรายขึ้นมาให้หนูได้ไหมข้างบน
ไม่ต้องเลย รีบลงมาเลยไปนอนข้างนอกเลย นอนกับพี่นุ่นข้างนอกกันไป กินทั้งคืนเยี่ยววิ่งขี้เยี่ยวทั้งคืน กินขี้กินขี้หลับสลบตื่นมากินอีก
หนูเก่งไหมล่ะมี่
เรื่องเก่งอะไม่ใช่เรื่องเก่ง ที่เรื่องอย่างนี้ไม่ต้องเก่ง
นอนดีกว่า พักสายตาแป๊บ
หลับแล้ว ลงไม่ได้จริงๆ
หนูลงได้หนูแค่พักสายตาแป๊บ
ลงเถอะโว้ยก็ลองนะลูกอือหือโอ้